สวัสดีทุกคนจ้าวันนี้ก็อยู่กับ Arsty เช่นเคยเนาะก็ห่างหายพอมานานสมควรเนาะ
Seventy-five years later.
ก็วันนี้ก็จะมา reaction เพลง Villain Villain ของเอ่อเกม The Origin นะจ๊ะก็นึกว่าเนี่ยค่าย Riot เขาก็จะกลายเป็นเพลง The Origin ไปแล้วเหรอเออนึกว่ากลายเป็นค่ายเพลงไปแล้วเนาะ The Origin โอเคเดี๋ยวมาดูด้วยกันเนาะโอเคโอเคใส่หูฟังแป๊บหนึ่งโอเคอืมหนึ่งสองสามมีความแบบอยู่ในความมืดนะคะแม่เราอยู่ในความมืดนะคะลูก
I'm alone,
โอ้
only love myself no more. Take it to the grave, I'll ghost. I know I can be so cold. In the dark, where I like to keep my heart.
ปังค่ะปังฉากปังมากสวยมาก
To catch you way off
อืมยัวเยียเกลียดนิ้วของนางอ่ะครูสครูครูสดูขนลุกอ่ะไหนจีด้วยกันไหมขนลุกอ่ะ
Type to put a price all up on your head. Do just what I said.
โอ้ยท่อนนี้เลิศเลิศก็จะเบสเกลียดนิ้วของนางแล้วคือแบบมันยุมันขนลุกอ่ะ
Watch it fill you full of
แต่พ่อ
Is it really a surprise if I'm playing with your mind and I treat you like a prize and I throw you to the side and am I really that bad?
ฉากสวยเนาะทุกคนเนาะฉากสวยมาก
Only care about a bad control. That's how I like it and I'm never letting go. No, never had a soul, so you ain't
รถปังค่ะลูกอืม
I'll stay so deep inside your
พื้นมีความเป็นพื้นงูนะทุกคนค่ะดูขนลุก
somewhere far away.
ในตังน้ำมีแต่งูไปเด็กเด็กงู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 วิขนลุกมีแต่งูเกลียดนิ้วแล้วก็แบบอู้เกลียดงู <laughs> ขนลุกอ่ะแต่ปังอยู่นะปังแต่ขนลุกอุ้ยโอ้ดูร้ายร้ายร้ายจริงๆ
Go stupid, go dumb, go stupid, and then we go insane. Just do what I say, follow me all the way.
เออ ร้ายจริงๆ
Change your all the days, you know I'm the
ขนลุกอ่ะแต่แต่สวยขนลุกแต่สวย
Type to make you cry, type to put a price all up on your head. Do just what I said. I'm a straight up villain, straight up villain, yeah, no feeling, yeah, no feeling, straight up villain, straight up villain, yeah, no feeling, yeah, no feeling. But I'm dirty, my voice up in your head. Watch it fill you full of dread till you go.
อุ้ย ขนลุก คุณแม่ชอบอยู่ในความมืดนะคะประเด็น อืม โอเคตอนนี้ก็จบแล้วนะทุกคนค่ะ ก็มาสรุปว่า เพลงนี้ก็มีความเกลียดนิ้วของนางนะคะมันยัวเยียแล้วมันน่าขนลุกแล้วก็แบบมี พื้นก็จะไปไหนก็จะมีแต่งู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 แต่ฉากสวยมากร้ายมาก แล้วก็นึกถึงดูนางรู้สึกว่านึกถึงหนังผีนะพวกคุณคะกลัวนะคะกลัวแต่ก็สวยนะคะ เอ่อให้สิบเต็ม ให้สิบเต็มสิบเลยก็ว่าได้นะเพราะสวยแล้วก็ดูร้ายจริงๆแล้วก็ดูขนลุกจริงๆก็นึกว่าดูหนังผีนะคะแต่ไม่ใช่ค่ะดูอีฟลินค่ะทุกคนค่ะตัวนี้ชื่อว่าอีฟลินนะคะทุกคนค่ะอยู่ในเกมหรือ Origin เนาะก็นึกว่าเกม Origin กลายเป็นค่ายเพลงแล้วนะโด่งดังทั่วโลกนะคะทุกคนค่ะ โอเค อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะจ๊ะ จะทำคลิปต่อไปเรื่อยๆเนาะตอนนี้ก็ติดเรียนติดธุระติดงานติดการติดนั่นนู่นนี่เยอะแยะไปหมดเนาะก็ ก็เดี๋ยวเออเร็วๆนี้ก็จะเจอกันอีกนะคะ ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะห่างหายเนาะโอเคค่ะเดี๋ยวก็ บ๊ายบายฝันดีนะคะตอนนี้คือตอนเนี้ยทำตอนเนี้ยคือถ่ายตอนกลางคืนแล้วทุกคนค่ะก็ดึกมากแล้วด้วยก็จะห้าทุ่มละโอเคค่ะทุกคนค่ะวันนี้ก็ ฝากตัวไปก่อนเนาะบ๊ายบายฝันดีนะจ๊ะบ๊ายบาย
เฮ้ย อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ บ๊ายบายจ้า